สวัสดีจ้า มาจ้า เก็บเห็ดเหลืองคือเก่าล่ะจ้า เห็ดเหลืองเพิ่นก็เริ่มไอ้นี่แล้วเนาะจ้าเนาะ แก่พุ้นนะ แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่พี่น้อง ยังสวยค่ะ ยังสวย เพิ่นเริ่มบานเต็มที่แล้วจ้ะ บานเต็มที่ สุกเต็มที่นะจ๊ะ มาดงเก่าแล้วจ้ะ ป่าเก่าแล้วจ้ะ ป่าที่เคยมานั่นล่ะจ้ะ แต่ว่ายัง มันป่าใหญ่จ้ะ ย่างบ่ทันทั่วดอกจ้ะ ย่างบ่ทั่วดอกพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ จ้ะ ขอตัดขาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มาพี่น้องหาเบิ่งกันอีก แต่ว่าส่งแนมเห็นแล้ว อยู่ใกล้กัน ถ้าแม่นๆ ให้ตาลาย แม่นอยู่จ้ะ อุ้ย พี่น้อง แม่นอยู่ แม่นอยู่ <laughs> ตาลาย พุ้นนะ พี่น้องจ้า ทางในมันก็มีจ้ะ จ้ะ เอาดอกนี้ก่อน เอาดอกนี้ก่อน นี่จ้ะ พุ้น ทางพุ้นก็มี เขายังข้ามไปเอา หันมาฝั่งนี้ก่อน บางยาเก็บอยู่หั่นล่ะจ้ะ มันก็สิหมู่เดียวกันละ ลามมาจ้ะ มันก็เป็นสนน้อยล่ะจ้ะ นี่จ้ะ ดอกกำลังงามพี่น้องจ้ะ ดอกกำลังงามเลย ปีนี้เห็ดออกหลายพี่น้อง ออกหลายแฮง เห็ดเหลืองยักษ์เหลืองใหญ่ พุ้นพี่น้อง มันเหงาเลยสิโงยขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้องจ้ะ โอ้ ช่อนี้ พุ้นพี่น้อง จ้ะ ตัดขาให้เบิ่งจักหน่อยนะจ้ะเนาะ ว่านนี่บ่ได้มา โอ้ย คึดฮอดเห็ดว่าซั่น บ่ฮู้หม่องมันดอกจ้ะ แต่ว่ามาแล้วเห็นว่ามันออกอยู่แถวนี้ ทางนี้ ป่านี่ก็เลยย่างหาไปเรื่อยๆ อะจ้ะ โชคดี ถือว่าโชคดีอยู่ ขอบคุณป่าหลายๆ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง ขอบคุณป่าจ้า จ้ะ นี่ มาจ้ะ หันมาทางนี้ ทางนี้ก็ยังมีอยู่จ้ะ ไปละว่า มันอยู่ไส อยู่ทางในพุ้น เก็บจังใดล่ะ พี่น้องเอ้ย ขอหมุนเอาก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ไปหมุนเอาวางยานี่พี่น้อง มันอยู่ทางใน มันอยู่ในพุ้น <laughs> มันเข้าไปยากก็เลยไปหมุนเอา ลมดีจ้ะ มื้อนี้ลมเย็นเย็น เมื่อวานนี่ โอ้ย ฮ้อน เมื่อวานกับมื้อก่อนนี่ฮ้อนจนกินหยังลงไปก็คือท้องเสียนี่ นี่จ้ะ ตรงนี้เราก็ได้นี่จ้า นี่จ้ะ ทางหน้าเฮานี่ เห็ดหยังนี่ เหลืองหรือหนังไก่ อ๋อ หนังไก่ หนังไก่เก็บใส่ถุงจ้ะ หนังไก่ หนังไก่ นี่จ้ะ หนังไก่ หนังไก่ส้ม มันจะมีแบบขาวแบบส้ม แล้วก็หนังแกะ อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ขามันกะบักใหญ่ พี่น้องนะ พี่น้องจ๋า อุ้ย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  เกือบเหยียบ ตาแนมเบิ่งแต่ไกลๆ ตาแนมเบิ่งแต่ไกลๆ สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง เห็ดดอกใหญ่ๆ นะจ๊ะ ดอกบักใหญ่ ยุงกะโตใหญ่ เห็ดกะดอกใหญ่ พี่น้องเอ้ย ตัดขาแป๊บหนึ่งพี่น้องจ้า นี่จ้ะ คุณพี่น้อง ย่างเลาะมาเลาะมาพ้อจนได้ เห็นบ่ ดอกบ่ใหญ่แต่กะโชคดีพี่น้อง โชคดีคือเก่าจ้ะ ยุงกัดหน้าผากจ้ะ พี่น้องเอ้ย ผึ้ง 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 โอ้ มีพอดทากด้วย จ้า เบิ่งขามันดู โอ้ ขาโกนพี่น้อง ได้แต่ดอกมัน พอได้ไปแกง หากันต่อพี่น้องจ้า พี่น้องเอ้ย ย่างป่าบ่กว้างบ่ไกลนึง โอ้ย บ่พ้อเห็ดเหลืองนะพี่น้อง พ้อเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ดอกใหญ่ นี่ละของแซ่บ มื้อนี้ละผัดกะเพราให้เบิ่ง หุงข้าว ผัดกะเพรามื้อนี้ นี่จ้ะ นั่งแม่มันโหลดพื้นนี่ เมื่อย พาเห็ดหนังไก่พี่น้อง มันลูกเฒ่าบ่ดอกนี่ ไปอยู่พี่น้องจ้ะ พุ่นทางหน้าพุ่นอีก ได้เห็ดหนังไก่ จะได้ย่างขึ้นไปป่าทางนั้น โอ้ เห็ดเหลือง เดี๋ยวเก็บเอาเห็ดหนังไก่กันพี่น้อง หนังไก่ใหญ่ หนังไก่ส้ม มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องจ้ะ พู้นน่ะ ยาวมากเลย เอาไปตากแห้งพี่น้อง ตากแห้งคือกันละ หนังไก่ก็ได้ หนังไก่ก็ไปตากแห้งคือกัน แต่ว่าเห็ดหนังแกะ อันเห็ดอันหนังแกะหนังแพะหั่น อันก็ยังแช่แข็ง แต่ว่าหนังไก่ตากแห้งได้อยู่ หนังแกะนี่เป็นน้ำจ้ะ หนังไก่เพิ่นสิแห้ง หนังแกะเพิ่นสิเป็นน้ำ ต้องแช่แข็งอย่างเดียว นี่ นี่จ้ะ ได้หลายเติบ ขอตัดขาก่อนเด้อจ้า อันพี่น้อง คลิปนี้สาวเจนก็สิฝากไว้เท่านี้ละเนาะจ้าพี่น้อง สาวเจนสิอันออกเมือแล้ว เพราะว่าส่งฝนสิตกนะจ้ะ นี่ละจ้ะ เห็ดเหลืองเฮาก็ได้ซ้ำนี่ละจ้ะ แล้วก็ได้เห็ดหนังไก่นำจ้ะ ได้ประมาณเคิ่งกะต่าอยู่พี่น้อง จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ